เอาละครับผมท่านผู้ชมนะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมนะสวัสดีครับผมนะก็ วันนี้อยู่กับช่อง Nolsyln อีกแล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะ วันนี้ก็ อยู่กับเกมที่ชื่อว่า Red Dead Redemption 2 อีกแล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะ แน่นอนครับผมมากับเกมนี้ก็ต้องมี trick อะไรแนะนำแน่นอนอยู่แล้วครับผมท่านผู้ชมนะโอเคปะ น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ สำหรับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำว่ามันต้องมีแหละคนที่แบบว่ารู้สึกว่าเวลาเล่นจบแล้วอะเวลาเล่นในเรื่องจบทุกอย่างแหละแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปทำอะไรดีนะฮะ ก็ วันนี้ผมจะมาแนะนำอยู่หลายๆวิธีเลยนะ ก็คือว่า วิธีแรกนะครับผมให้ทุกคน ไปเปิดแมปให้หมดครับผม การเปิดแมปเนี่ยจะทำให้เราอะได้เจอทางด้านของสัตว์ใหม่แล้วก็ทางด้านของ พื้นที่ใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นนะฮะซึ่ง มันค่อนข้างโอเคสำหรับหลายๆคนเลยนะสำหรับการเปิดแมปนะฮะ เพราะการเปิดแมปเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เบื่อนะฮะเพราะว่าเราได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆแน่นอนนะ อย่างที่สองครับผมคือการ ฟาร์มเงินนะฮะอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะฮะใครยังไม่เคยดูก็ไปดูที่ตัว i ได้นะฮะ การฟาร์มเงินเนี่ยจะช่วยทำให้เรารู้สึกว่า ถึงมันจะเป็น loop แต่มันก็สนุกกว่านะฮะโอเคนะเข้าใจปะ อย่างที่สองก็อย่างที่สามคือการล่าสัตว์นะฮะการล่าสัตว์นี่ไม่เบื่อแน่นอน นะครับผมเพราะว่า เราไม่มีทางที่แบบว่าจะล่าสัตว์ได้หมดทั้งเกมได้นะซึ่งมันยากมาก อันนี้ก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่ ผู้พัฒนาเกมเนี่ยได้สร้างมาเพื่อให้เราปลดล็อก achievement นี้ให้ได้นะฮะเข้าใจใช่ไหม แล้วก็อย่างที่สี่นะผมคือการ หา Easter egg ในเกมครับผมนะ ซึ่ง ขึ้นชื่อว่าเกม Rockstar เนี่ยแน่นอนว่า Easter egg แม่งเยอะมากๆนะครับผมนะซึ่งผมก็เจอบ้างไม่เจอบ้างนะฮะ และอย่างที่สี่และอย่างที่ห้าครับผมก็คือ การตกปลาอีกแล้ว <laughs> ครับผมคือการตกปลานะซึ่งการตกปลาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นกิจกรรมในเกมที่เพลินมากๆฮะเพราะว่าในเกมเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า Legendary Fish นะครับผมก็เหมือน Legendary Animal นั่นแหละที่เราต้องไปล่าฮะ ซึ่ง Legendary Fish เนี่ยบอกเลยว่าหายากมากกว่าไอ้พวก Legendary Animal อีกนะฮะ อย่างที่เห็นนะเดี๋ยวผมให้ดูเนาะ จาก Legendary Animal เนี่ยผมก็ล่าไปแล้วเยอะมากๆนะฮะเช่น Legendary Alligator อะเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ นี่ครับผม ไหนวะ อยู่ไหนวะอ๋อนี่ครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูนี่คือผมก็ไปล่า Legendary Alligator มาแล้วนะทุกคนนะก็บอกเลยว่ามันฮะ แล้วก็นี่ครับผมโคโยเต้นะฮะ ประมาณนี้ แต่ผมบอกเลยว่า Legendary Fish เนี่ยล่ายากมาก เช่นตัวเนี้ย ล่ายากๆไอ้พวกนี้มันล่าค่อนข้างยากนะ เพราะว่า ความไม่แน่นอนของเวลาที่มันจะเกิดเนี่ยค่อนข้างยากนะ ซึ่ง วันนี้ผมจะมาล่า ทางด้านของ Legendary Fish ตัวนี้ผม นี่ตัวนี้เลย ความแน่นอนบอกเลยว่ายากมากๆฮะที่จะตกได้ ซึ่ง เวลาคนเล่นเกมเนี่ยอาจจะแบบใช้เหยื่อตกปลาปกติไง แต่ว่าเราต้องดูสถานการณ์แล้วก็ดูสภาพแวดล้อมด้วยนะว่าเราควรใช้อะไร เช่น เนี่ยมันจะมีทางด้านของ Special Swam Lure ก็คือ เหยื่อที่ใช้ในการตกปลาที่มันตัวใหญ่ๆ หรือว่าตัวพิเศษเนี่ย ในแถวแถวบึงฮะหนองลำคลองบึงอย่างเงี้ย อันนี้คือต้องใช้ทางด้านของ Special Swam Lure นะครับผม ต่อไป Special Lake ครับผม ก็คือว่าทะเลสาบนี่เองใช้ตบในการทางด้านของ Legendary แล้วก็ปลาที่แบบตัวใหญ่ๆ หรือตัวพิเศษของทางด้านของทะเลสาบนะฮะ แล้วก็ต่อไปก็คือ Special River ผมก็คือการตกปลาในแม่น้ำนั่นเองนะ ก็เผื่อใครไม่เห็นนะฮะ ทุกคนเห็นไหมครับเดี๋ยวอันนี้ก็คือทางด้านของ swamp swamp ก็เป็นบึงนี้เลย บึงจะเป็นการแยกออกมาอย่างนี้เนาะ ส่วน lake เนี่ยครับผมนี่คือ lake นะ นี่คือ lake คือทอดยาวอย่างนี้คือเขาเรียกว่า lake นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของ lake เหมือนกัน อันนี้ก็ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้คือ river นะ river คือแม่น้ำอย่างนี้ สายยาวคือแม่น้ำผม และนี่คือ lake ฮะ นี่คือ lake นี่คือทะเลสาบ แล้วก็ถ้าได้เห็นได้ชัดจริงๆ คือทะเลสาบอยู่ตรงนี้ ตรงนะ ผมเคยล่าตัวหนึ่งนะ ตรงนี้ผม นี่ อันนี้คือทะเลสาบจริงๆเลยนะ ประมาณนี้ และทุกคน มันจะมีทางด้านของ ปลาที่แบบอาจจะไม่ใช่ Legendary แต่ก็เป็นตัวที่ใหญ่แล้วก็ขายได้ราคาแพงๆมากนะครับท่านผู้ชม โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า เรามาตกปลาดีกว่านะฮะ วิธีตกปลาก็คือการแกว่งไปฮะ แล้วก็ปิ้วไปนะอย่างนี้เลย แต่ผมคิดว่าการตกปลาในบึงเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะง่ายหรือยากนะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยตกในบึงมาก่อนนะ ทุกที่ผมจะตกในทางด้านของทะเลสาบนะ แล้วก็ทางด้านของ แม่น้ำลำคลองเงี้ยนะฮะ เห็นไหมครับ ต้องค่อยๆนะฮะ ใจเย็น ผมจะสอนทริคในการตกปลานะทุกคน เดี๋ยวผมขอตกได้สักตัวก่อน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่าทริคมันจะเป็นยังไงนะฮะ มาดูกัน ต้องใจเย็นๆนะ หมุนค่อยๆหมุนนะ อย่าหมุนเร็วครับ ไม่งั้นถ้าหมุนเร็วเนี่ย ปลามันจะไม่ตอดนะฮะ ค่อยๆหมุนไปฮะ ผมก็มาตกปลาหลายรอบมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะเกมนี้บอกเลยว่าเพลินนะฮะ ไม่มีอะไรทำก็มาตกอันนี้ได้ก็เพลินนะฮะ บอกเลยว่า ตึงอยู่เหมือนกันนี่ครับผมแล้วก็คือ พยายามเวลานี้อย่าเพิ่งงัดเบ็ดขึ้นมานะฮะค่อยๆค่อยๆทำแล้วค่อยรีบมัดนะผมตอนที่มัน ไม่ได้สู้เรานะฮะเราต้องรีบหมุนมา แต่ตอนที่มันสู้ห้ามหมุนนะฮะ โอ้ได้ปลาตัวเล็กว่ะแล้วก็ต้องหมุนไปทางทิศทางตรงกันข้ามนะฮะอย่างนี้ จะทำให้ปลามันเหนื่อยนะฮะท่านผู้ชม ซึ่งไม่คุ้มเลยว่ะ โอ้ได้ตัวอะไรวะ เฮ้ยอย่าบอก Legendary อ่ะ จริงเหรอ ไอ้ที่ผมได้ Legendary Fish <laughs> โอ้โห เนี่ยผมเห็นไหม Legendary Fish ก็ไม่ใช่มันไม่จำเป็นต้องเป็นตัวใหญ่เสมอไปเนาะเห็นปะผมได้เรื่องของ Legendary Redfin Pickerel นะฮะก็คือเป็น โอ้โห Stillwater Creek The Strike Special Lake and River อ๋อโอเคผมจะเก็บไว้เนาะ ได้ทางด้าน Legendary ว่ะ เป็นไงทุกคนเห็นไหม และเวลาเราได้ Legendary นะฮะมันก็จะ ปลดล็อกตรงนี้ให้นะฮะเห็นไหมมันก็จะกากบาทคือเราตกไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม เราตกปลาสนุกสนุกมันไม่ได้ใช่ไหมฮะมันต้องมาใช่ไหมสัตว์เดี๋ยวกูจัดให้ ก็ตกปลาสนุกสนุกไม่ได้ใช่ไหม เฟี้ยวไงแม่งชอบโดนไงพวกนี้เดี๋ยวกูจัดให้ ผมบอกเลยผมไม่กลัวนะฮะลูกซองเม็ดเดียวพอ ยิงเรียกด้วยยิงเรียกด้วยมาดิ ยิงเรียกด้วยฮะ มาดิครับ เฮ้ยมี มาดิ ผมบอกเลยระยะไกลนี่ผมชอบ มาดิชิกูตกปลาเล่นๆไม่ได้ใช่ไหมฮะมันต้องมาล่าค่าหัวใช่ไหม มันต้องมาล่าค่าหัวใช่ป่ะเฮ้ยใช่ป่ะเฮ้ยมาดิมา นี่ไงเรากลางกระบาลไม่ละมึง ก็มาดิครับ ระยะก็ได้ดิครับ ก็มาดิครับมาดิระยะไกลผมชอบทุกคน ทำไมจุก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 ไอ้สัตว์มาดิ มาอย่า ให้พี่ได้ขึ้นไอ้น้อง อย่าให้พี่ได้ขึ้นอย่าให้ได้ขึ้นอย่าให้ได้ขึ้นหมามาอย่าให้ได้ขึ้น อย่าให้ได้ขึ้นอย่าให้ได้ขึ้น ตกปลาสนุกสนุกไม่ชอบเหรอเฮ้ย ตกปลาสนุกสนุกไม่ชอบมึง อย่าครับผม ไม่ต้องเข้ามา มาดิครับ มึงก็มาดิครับเฮ้ยหมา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 เตะหมา อุ้ยอุ้ยโป้งไป ทำไมเหรอ ผิดฝั่งป่ะน้อง ยังไงยังไงอุ้ยอุ้ย มึงจะตุ๋ยกูเหรอนี่ไอ้สัสเฟี้ยวไงมาลูกซองสองนัดพอไอ้เหี้ย ลูกซองสองนัดพอลูกซองสองนัดพอทำไม เฟี้ยวไงมึงเฟี้ยวมากเหรอเฮ้ย ตกปลาสนุกไม่ชอบมึง คนสุดท้ายมันต้องโดน จับถ่วงน้ำนะฮะ มึงโดนกูแน่สัตว์ จับถ่วงน้ำไปอีกคนนึงเอามามีกำลังเสริมได้กำลังเสริมชอบกำลังเสริมก็ชอบมาก ชอบมากกำลังเสริมอ่ะชอบสัตว์ ชอบกำลังเสริมอ่ะชอบมาดิ ชอบกำลังเสริมกำลังเสริมเหรอมาเถอะมาให้หมดอ่ะมาให้หมดอ่ะมาให้หมดเลยมาให้หมดทั้งกองอ่ะมาดิครับ ก็มาดิครับ มึงจะเลี้ยวไปไหนเฮ้ยเล่นด้วยกันก่อนเฮ้ยใจเย็นน้อง เล่นกันก่อนเฮ้ย เฮ้ยยังไงเฟี้ยวเหรอ Bounty Hunter แล้วมันเฟี้ยวมากอ่ะ เฟี้ยวมาก Bounty Hunter มันเฟี้ยวมากเอาอะไร อะไรอีก อ๋อไอ้เช่นนี้ไม่เกี่ยวฮะอะไรมึงจะตุ๋ยทำไมมึงตุ๋ยเหรอมึงเป็นเกย์ไงมึงทำไมฮะ ยืนนิ่งๆไม่ชอบลูกซอง100 เมตรโชว์แม่งไปดิ เปี้ยงไปเปี้ยงไป ลงไปสู้ในน้ำอะไรสัตว์ลงได้นะ ยังไงอะเฮ้ย กะบาลแยกกะบาลแยกไอ้สัตว์ มาดิครับ เอ๊ะทุกคนเห็นปะ เนี่ยแหละ <laughs> นี่แหละมันคือความมันของเกมนี้ฮะนี่คือเสน่ห์ของเกมนี้คือ Bounty Hunter นะฮะบอกเลยเป็นเสน่ห์มากๆถึงมันจะกวนใจเรานะแต่มันสามารถทำให้เราผ่อนคลายได้แบบชิลๆเลยฮะ ยังไงอ่ะมาอีกบ้ากำลังเสริมมาเฮ้ยมานี่ดิ มานี่ดิเดี๋ยวได้เจอไอ้สัตว์ เดี๋ยวได้เจอกันเจอกันน้องน้องได้เจอพี่แน่เรียกม้าก่อนนะ จับถุงน้ำไปไอ้ควายเนี่ย เจอกันเจอกัน ไป อยู่นี่แหละ เอ้าลงไป บึ้ม ตัดเชือกให้ด้วย ตัดเชือกให้ อ้าว มึงสู้ตีเหรอแทงแม่งเลยสัตว์มันไส้เฮ้ย เห็นทุกคนมันไหม ผมว่ามันมากเลยนะเกมเนี้ยถ้าเล่นดีๆอ่ะ แต่ผมไม่เคยมาตรงนี้เลยจริงๆนะเล่นมาปีกว่าแล้วผมไม่เคยมาตรงนี้จริงๆนะเนี่ยไม่ได้ตอแหลทุกคน ผมไม่เคยลงมาตรงบึงตรงนี้เลยว่ะ ทุกที่ผมจะขึ้นสะพานไปแล้วก็อ้อมไปทางเซนต์เดนิสเลยนะตรงนี้ผมไม่เคยไปเลยว่ะตรงเนี้ย ไม่เป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนกันนะ แทงปลาโชว์ไหม แทงปลาได้ไหมไม่ได้หรอ แต่เราสามารถยิงปลาได้ทุกคนเดี๋ยวทำให้ดู โป้ง โป้งเห็นไหมเรายิงปลาได้นะฮะ เฮ้ยเฮ้ย ปลาขึ้นบก <laughs> แล้วก็สามารถเก็บได้นะฮะเก็บได้เลย ลัชเมาส์ ปลาปากใหญ่นะฮะ นี่ เห็นไหม การตกปลานี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายเหมือนกันเนาะ ก็เป็นสิ่งดีๆนึงที่ผมอยากมาฝากทุกคนเนาะถ้าเราแบบว่ารู้สึกว่าเราไม่อยากไปบวกใครเราแบบจะเป็นคนดีเงี้ยชิวๆนั่งเล่นชิวๆก็ตกปลาชิวๆได้นะฮะ สนุกเหมือนกันนะการตกปลาเนี่ย เห็นไหม เกมบางเกมมันก็มาทำให้เรารู้สึกว่าคาดไม่ถึงเหมือนกันเนาะ โอเค ต่อไปเราไปตกปลาต่อดีกว่าทุกคน ตอนนี้ผมยังไม่ได้ตกตรงไหนบ้าง ไปดูก่อนนะฮะ ผมตกเยอะมากเลยนะ ฟึบ ต้องค่อยๆดูดีๆนะ เพราะบางครั้งมันก็อาจจะหลบอยู่ที่ไหนสักแห่งนี่ครับผม ตรงนี้เลย โอเค บอกเลยว่าอีกไกลนะฮะ ซึ่ง ตัดดีกว่า โอเค เจอกัน ตัดก่อน
เอาละครับก่อนที่จะรับชมคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกด
นะครับ
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก่อนรับชมคลิปเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่ง ให้ปรับเป็นทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมนะเพื่อให้มัน แจ้งเตือนทุกคนนะนี่มีคลิปเต็มไปหมดเลย ทุกคนสามารถไปย้อนดูได้แล้วก็มี playlist นะฮะ เรามี playlist ให้ทุกคนเข้าไปรับชมได้นะฮะ ลืม ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเจอกัน
โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยนะฮะ ก็มาถึงตอนจริงๆมาถึงตั้งแต่ตอนคืนนะ เพราะว่าแต่ว่าทางด้านของ มันมืดนะ แล้วผมก็ไม่สามารถทางด้านของจะตกปลาได้จริงๆเพราะมันมืดเกินไปนะฮะ จริงๆผมก็อยากมาดูแสงตอนพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็สะท้อนกับน้ำนะ ทุกคนเห็นไหม สวยมากเลยนะฮะ เห็นปะครับ เห็นไหม บอกแล้วว่ามันสวยมากนะ บอกเลยเกมนี้บอกเลยว่าอินดี้มากอะ ต้องใส่ชุดกันหนาวนะ เพราะว่า ทางด้านตรงนี้มันอยู่บนเขานะครับท่านผู้ชม แล้วก็ เท่าที่รู้ว่าบนเขาตอนเช้ามันหนาวอยู่แล้วเนาะ โอเค เรามาเริ่มตกปลาเลยดีกว่านะ ว่าเราจะ ได้หรือเปล่านะฮะ สำหรับตรงนี้นะ โอเค ต้องใช้ของเล็กนะฮะ ทะเลสาบอีกแล้ว นะครับผม ดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ ต้องตกน้ำหน่อยนะ โอเค ประมาณนี้ อย่าให้ลึกมากฮะ แล้วก็ขว้างไปฮะ โอเค เยี่ยมมากฮะ ค่อยๆครับผม โอ้โห ผมบอกเลยว่า Red Dead นะเป็นเกมที่ ทำมาแล้วให้คนผ่อนคลายจริงๆนะ เพราะว่ามันเกมที่ภาพสวยมาก แล้วก็รายละเอียดทุกอย่างนี่คือแบบเปี้ยจริงๆฮะ บอกเลย สุดยอดนะ Red Dead รายละเอียดน้ำ รายละเอียดแสงนี่คือแบบว่าแสงตกกระทบอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่รู้จะพูดไงแล้วทุกคนดูเงาต้นไม้ เป็นยังไงฮะ มันเกินไปว่ะ มันสวยเกินไปนะฮะ เว้ย เฮ้ย จะได้ฮะ โอเค อุ้ย มาผม ขอ Legendary นะฮะ โอเค ต้องค่อยๆครับผม ค่อยๆดึงมา ดึงมาเร็วๆ เร็วๆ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  อุ้ย มันจะตัวใหญ่ฮะตัวนี้ ตกยากมาก โอ้โห ตัวใหญ่มากฮะ เดี๋ยวใจเย็นนะ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยว่ะ เฮ้ย แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น Legendary หรือเปล่านะฮะ บางครั้งก็ไม่ใช่ Legendary มันแค่ตัวใหญ่เฉยๆ อุ้ย ตัวใหญ่จังวะ อุ้ย นาน ดูตรงนั้นจะนานอยู่นะ ตัวนี้ โอ้ย ตอนนี้จอยผมสั่นมากนะท่านผู้ชม โอ้ย บอกเลยถ้าสมมติเราได้ฮะเราจะภูมิใจตัวเองมากฮะ ต้องอย่าให้ภาวนาอย่าให้สายเบ็ดขาดเลยนะฮะถ้าสายเบ็ดขาดคือซวยนะฮะ โอเค ใจเย็นนะ ตอนนี้ดูเหมือนฝนฟ้ากำลังจะตกนะฮะ บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะถ้าฝนจะตก ฝนตกตอนเช้าบนภูเขาอย่างเงี้ยโอ้โหหนาวตายเลยฮะ บอกเลยอุณหภูมิติดลบเฮ้ยพูดเล่น มาดิ เร็ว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  มาดูกันใช้เวลากี่ชั่วโมง โอ้ย อ๋อเขาบอกว่าต้องเลื่อน L ลงครับเพื่อจะได้ทางด้านของอันนี้เร็วขึ้นนะฮะเฮ้ยเหมือนผมจะเห็นตัวแล้วว่ะทุกคน ตัวใหญ่เหมือนกันนะ มาครับผม มา มา ไอ้น้อง เป็นของพี่ซะ มาอุ้ยจะได้แล้วจะได้แล้ว จะได้แล้วอู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่ ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่วะ ก็ใช้ได้นะเนี่ย แต่มันแรงเยอะมากนะฮะ แต่ตัวใหญ่ใช้ได้เลยนะ อุ้ย โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยดูคีบดิ อุ้ยเดี๋ยวสายเบ็ดขาดแล้วต้องระวัง นิดเดียว เร็วๆจอห์นสัน เราจะตกปลาระดับเทพเจ้าได้ฮะ บายอเมซอนมั้นี่ โอ้โหนิดเดียวเองคุยเอ้ยนิดเดียวอ้าย อยู่เฉยๆสิวะ เร็ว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 โอ้โห ตัวใหญ่มากฮะ Oh my god what the fucking shit โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย เย็ดโดโอ้โห กูว่าปลาชะโดไอ้สัตว์เย็ดโด ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ Legendary นะฮะท่านผู้ชม เป็น Muscle นะฮะถ้าเป็น Legendary มันจะขึ้นว่า Legendary นะฮะอ๋อเป็น อ๋อเป็นปลาทำอาหารเนาะ ก็เอาเก็บไว้แล้วกันนะเอาไปขายได้นะฮะ เอางี้เหรอทำไมไอ้พวก hunter มันชอบมาล่าผมจังวะท่านผู้ชม ผมจะเอากลับบ้านด้วยเนาะตัวนี้ ไป เดี๋ยวผมจะล่าอีกตัวนะผมจะเอา Legendary ให้ได้นะ เฮ้ย ตุ๊กตุ่นปะน่ะ ต้องลิงเรียกว่ะ มาดิโอ้โหเยอะสัตว์เยอะโตกูเจอทุกทางอันนี้มันคือคลิปตกปลานะเว้ยมันไม่ใช่คลิปคู่กับพวกมึง มาสัตว์กระบาลแยกอ่ะ ก็มาก็กระบาลแยกอ่ะ ผมบอกเลยครับวิธีเคลียร์ที่ง่ายสุดก็คือปืนพกคู่นะฮะง่ายสุดแล้วจริง เดดไอผมจะหมดว่ะ เดดไอหมดเดี๋ยวกันเติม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  เติมเติมแล้วทำไร ทำไรกับน้อง พยายามยิงให้ขึ้นหัวนะครับทุกคน ฉลับหัวนิดนึงก็ได้ จะโอเคกว่าการที่เรายิงตัวนะยิงตัวนี้ไม่แน่นอนไง หรือยิงตรงจุดสำคัญก็ได้จุดแดงๆอ่ะ จะง่ายที่สุดฮะ อุ้ยไอ้เหี้ยหมากัดนี่ไง กัดเหรอ อย่าให้ผมว่ารังแกสัตว์นะทุกคนเพราะว่า มันจำเป็นนะฮะขออภัยถ้า เนื้อหานี้มันจะรุนแรงสักหน่อยนะฮะก็ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะสำหรับเรื่องนี้เพราะว่ามันไม่ควรเลยนะ ก็ดูเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ ก็อย่าไปใช้ในชีวิตจริงกันนะ เข้าใจไหมสัตว์กูเพิ่งพูดไปเหี้ย โอ้ยเอ้ยตรงนั้น โอเคผม งั้นเราไปล่าต่อดีกว่า โอเคไป เมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นเรือแคนูนะฮะทุกคน ซึ่งบอกเลยถ้าเรามีเรือแคนูเนี่ยถ้าเราไปกลางแบบกลางแม่น้ำได้นี่ผมว่าเราน่าจะได้เปรียบนะฮะ น่าจะได้เปรียบมากๆเลย อันทุกคนอันนี้ผมแนะนำนะถ้าสมมติใครไม่มีอะไรจะทำนะให้ เดินวิ่งตามแล้วก็สวนเข้าไปสวนตามน้ำตกนี้ไปเรื่อยๆฮะเชื่อผมสนุก <laughs> ผมเคยทำแล้วเฮ้ยมันเพลินนะจริงมันมีอะไรดีๆให้เราทำเยอะแยะเลยนะ บอกเลย นะครับผม นะ โอเค ตอนนี้ถ้าเรามีเรือแคนูนะบอกเลยว่าชีวิตเราจะง่ายขึ้นเลยนะไม่นั่นคือตัวอะไรเอ่ย ตุ๊กตุ่นเหรอ บอกว่าบีเวอร์ฮะน้องบีเวอร์ โอเคผมก็จะใช้ทางด้านของเรือแคนูนะไปตกปลากลางทะเลนะฮะ เรือแคนูนี่เป็นวัฒนธรรมที่ดีมากสำหรับคนตะวันตกนะฮะบอกเลยว่า สุดยอดฮะเป็นเรือที่สร้างสรรค์ได้ดีมากเลย โอเค ผมจะไปกลางๆเลยทุกคน ไปผม โอเคน่าจะประมาณนี้พอได้ไหมน่าจะพอได้แล้ว ถอยก่อนถอยก่อนนะ กลางๆเลย ผมอยากไปอีกหน่อย ประมาณนี้เลย ฟึบ จึบเฮ้ยโอเค ได้เวลาแล้วฮะตกปลากัน กลางทะเลนี่แหละ เหมาะที่สุดแล้ว โอเค เหวี่ยง สูงสูง โอเคผมเอาใหม่ดิเอาใหม่เอาใหม่ไม่ใช่ตรงนี้ดิ มันต้องเป็นตรงโน้นนะ เดี๋ยวทิศทางก่อน ตรงนี้ตรงนี้ ชึบแล้วก็เคลื่องไปโอเค เยี่ยมยอดนะ มาตกกันต่อ จริงๆถ้าเป็นพวกปลาปกตินี่ผมบอกเลยว่ามันจะตกได้ง่ายมากๆกว่ามากๆด้วยแหละ มากที่สุดเลย <laughs> อันนี้ก็คลิปชิวๆนะสบายๆดูคลายเครียดก็ได้นะคลิปนี้ ผมรู้สึกว่าเราไม่ได้จดจ่อนะการตกปลาสนุกกว่าตั้งเยอะ สนุกกว่าการที่เราแบบไปฆ่าคนอย่างเงี้ยเนี่ยมันผ่อนคลายมากๆเลยนะ ดูวิวทิวทัศน์อะไรไปฮะ บอกเลยว่าเพลินนะเกมนี้บอกเลยเพลินมันตกปลาชิวๆเนี่ยเพลินมาก นะครับผม ไม่มีปลาเลยเอ้ยเจอว่ะเจอตัว เจอตัว เจอตัว โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะใช่ legendary หรือเปล่าก็มารับชมมาเลยฮะ มา เหมือนจะไม่ใช่ว่ะ หรือเปล่าฮะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดิ้นเลยนะ มันจะเป็นตัวเดิมหรือเปล่าแหละผมสงสัยว่าจะเป็นตัวเดิมหรือเปล่า เหมือนจะเป็นตัวเดิมนะ เหมือนจะใช่ว่ะ ถ้าเป็นตัวเดิมผมอาจจะปล่อยทิ้งไปเลยนะทุกคน ปล่อยให้มันลงแม่น้ำไป อุ้ยอยู่เฉยๆสิโว้ยเป็นเด็กอย่าเป็นเด็กดื้อดิ มา อุ้ยแต่เบ็ดผมมันขึงอย่างนี้แสดงว่าตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะเบ็ดขึงลงอย่างนี้เลยอะแบบดิ่งเลยอะ อุ้ยอย่าเพิ่งไปสิโว้ยเฮ้ยแต่ตัวใหญ่เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าจะใช่ตัวเดิมหรือเปล่าฮะ รูปร่างเหมือนจะเอารูปร่างเหมือนจะใช่เลยว่ะ เหมือนจะใช่เลยฮะ อุ้ยจะได้อยู่แล้วมึงจะดิ้นทำไมล่ะเอ้ยโอ้ย ชิบหายแล้วโอเคได้แล้วน่าจะได้แล้ว หมุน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  หมุนมา หมุนมาโอเคได้แล้วผม ตัวไหนเอ่ย ตัวเดิมหรือเปล่า เหมือนจะเป็นตัวเดิมนะฮะ อ๋อตัวเดิมที่มัสเคลนะฮะ โอเค ผมก็จะปล่อยกลับไปนะฮะตามกับธรรมชาติไปเห็นไหมถ้าสมมติเราปล่อยปลาก็จะได้ท่านของอันนี้ด้วยนะเห็นไหม ไม่แย่ใช่ไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมนี่คือวิธีฟาร์มความดีอีกอย่างหนึ่งฮะแต่ว่าตอนนี้ฝนตกพอดี เนี่ยผมเป็นคนที่ชอบเวลาเกมฝนตกเนี้ยมันสวยมากๆเลยทุกคน ผมอยากให้คนที่เล่น Red Dead เนี่ยได้รู้ว่า มันไม่ใช่เกมที่แบบ 18 บวกอย่างนั้นนะครับมันเป็นเกมที่แบบดูดะอะ cinematic เลยอะ สวยมากๆนะฮะ เห็นไหมครับ โอเค ก็ประมาณนี้ ก็พอแล้วนะผมขอจากลาไปภาพสวยๆภาพนี้แล้วกันนะฮะ โอ้โห ผมยอมรับว่าเกมนี้มันผ่อนคลายมากๆ ถ้าเราเล่นมันเป็นนะฮะ บอกเลย ก็ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปตกปลา หรือว่าเป็นแนวทางให้ทุกคนสามารถไปเล่นเพื่อผ่อนคลายสมองได้นะฮะ โอเค ก็ผมก็บอกเลยว่าเกมแต่ละเกมเนี่ย อยากให้รู้ว่ามันไม่ได้มีผลกับชีวิตเราขนาดนั้นนะฮะ ถ้าสมมุติเราสามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งที่มันควรจะทำกับสิ่งที่เราไม่ควรเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างในเกมนะฮะ ว่ามันเป็นยังไง หลายคนจะคิดว่าเล่นเกมอ่ะแม่งก็ทำก็แค่ทำให้เครียด ทำให้เครียดยิ่งกว่าเดิมอีก ผมขอบอกเลยว่าถ้าสมมติเราเล่นให้มันเป็นนะฮะ เราเล่นด้วยสมอง เราเล่นด้วยความคิดนะฮะ มันจะทำให้เรา แล้วก็เล่นไปด้วยการใช้วิจารณญาณนะ ในการเล่นก็ผมบอกเลยว่า มันจะไม่มีใครมาด่าคุณแน่นอนว่าเป็นเด็กติดเกมนะฮะ แต่ก็ควรแบ่งเวลาด้วยแหละเนาะ ประมาณนี้ ก็เล่นมันเป็นนะฮะ บอกเลยว่าเกมทุกเกมมีคุณค่าหมดเลย แค่ถ้าเรารู้จักเล่นให้มันเป็นนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ พี่โอ๊ค Nolsyln ก็ขอจากลาไปเพียงเท่านี้ครับผมนะ เป็นไง สภาพอากาศก็กำลังดีนะ น่านอนหลับ โอเค ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะฮะ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย